รบนนากนรพระสูตรอื่นก็จะมีในเรื่องของการที่ <c oughs> พระตถาคตพยากรไว้ว่าอีกหลายแสนปีจะเกิดยุคฝนแรงนะ่นมีพระอาทิตย์หลายดวงมีมมีเหมือนกัน <c oughs> จากยุคฝนแรงเนี่ยจะทําให้พืชพันธุ์ธัญยาหานี่ตายเกือบหมดโลกนะ <c oughs> และพระองค์ก็บอกว่าอีกการนานไกลไม่บอกจํานวนปีละแสดงว่าน่าจะเลยหลายแสนปี อีกการนานไกลจะมีดวงทิศดวงที่สองปรากฏขึ้นนะก็จะทําให้พวกข้วยน้องคลองบึงทั้งหลายเนี่ยเหือดแห้งนะและพระองค์ก็ตรัสอีกว่าอีกการนานไกลนะจะเกิดดวงทิศดวงที่สามปรากฏขึ้นนะพวกแม่น้ําทั้งหลายนี่ก็จะเหือดแห้องอีกการนานไกลดวงทิศดวงที่สี่ก็จะปรากฏขึ้นครับนะทำให้มหาศาสตร์ทั้งหลายที่เป็นต้นน้ําของแม่น้ำเนี่ยก็จะค่อยๆเหือดแห้ง แล้วก็อีกการนานไกลดวงดวงทิศดวงที่ห้าก็จะปรากฏขึ้นตอนนี้ทะเลเริ่มงวดครับทะเลจะค่อยๆเหือดแห้งลงไปจนทั้งน้ําทะเลไม่มีนะอีกการนานไกลดวงทิศดวงที่6จะปรากฏขึ้นตรงนี้แผ่นดินเริ่มละอุนะแล้วก็อีกการนานไกลจะมีดวงทิศดวงที่เจ็ดปรากฏขึ้นผิวโลกละลายหมดครับพู้เจ้าบอกว่าใครเล่าจะรู้ได้นอกจากผู้มีญาณอย่างรู้อันเห็นแล้วนะ พระอ,องค์จึงสรุปว่าเพียงเท่านี้ก็เพียงพอแล้วต่อความเ,าเบื่อหน่ายในสังสารวัฏไม่มีอะไรเที่ยงแท้แน่นอนเลยนะทุกอย่างเสื่อมไปได้หมดความยากในการได้อัตภาพมาเป็นมนุษย์พระอ,องค์บอกมีสามสิ่งที่ยากเหมือนกันการได้อัตภาพมาเป็นมนุษย์การที่จะเกิดอรันตสัมมาสัมพุทธเจ้าการที่ศาสนาจะแผ่ไปสานไปทั่วโลกนะเป็นของสามสิ่งที่ยากเสมอกัน พระองค์เปรียบด้วยว่าถ่านโลกใบนี้มีน้ําท่วมโลกครับนะมีบุรุษคนหนึ่งหย่อนแอกไม้ไผ่ซึ่งมีรูเดียวลงในน้ํานั้นลมก็พัดแอกไม้ไผ่นี้ไปเหนือใต้ออกในน้ํามีเต่าตาบอดร้อยปีโผล่ขึ้นมาหายใจทีหนึ่งรพระองค์บอกว่าถามสาวกเป็นการง่ายไหมที่เต่าตาบอดร้อยปีโผล่ขึ้นมาหายใจทีนะจะเจอไม้ไผ่นั้นแล้วยืดคอเข้าไปในรูซึ่งมีรูเดียวพอดีเลยใช่สาวกบกยากมากพู้เจ้าบอกนี่แหละ ความยากในการได้อัตภาพมาเป็นมนุษย์ความยากที่จะได้มาเป็นสัมมาสัมพุทธะและการที่ศาสนาจะแผ่ไปสานไปทั่วโลกเพราะนั้นที่เรานั่งนั่งอยู่นี้นี่ผ่านความยากพวกนี้มาแล้วครับเคยเป็นหนักใช่ใช่พระเจ้าก็เตือนภิกษุทั้งหลายว่าเนี่ยพวกเธอทั้งหลายเนี่ยอย่าประมาทนะให้พึงกระทําโยคะกรรมคือการกระทําอย่างเป็นระบบเพื่อให้รู้ว่านี้คือทุกข์นี้คือเหตุให้เกิดขึ้นแห่งทุกข์นี้คือความดับทุกข์ และนี่คือข้อปฏิบัติให้ถึงความดับทุกข์ดังนี้เถิดเพะฉะนั้นถ้าด,ดูโดยอุปมาเนี่ยพเจ้าอยู่อยู่ก็อย,อยู่ก็ยกอุปมาณนี้ขึ้นมาแต่ไม่ไม่เคยได้บอกว่าอันนี้จะเป็นเหตุการณ์ในระยะใดระยะหนึ่งของของโลกหรือว่าช่วงไหนเราก็เลยไม่ทราบว่าเหตุการณ์นี้จะเกิดในยุคใดของโลกนะซึ่งแสดงว่ามันอาจจะเป็นไปได้เพราะว่าพู้เจ้าไม่มีการพูดเล่นนะการพูดของพู้เจ้า เรื่องจริงเรื่องแท้และต้องประกอบด้วยประโยชน์นะเรื่องไม่จริงไม่แท้ไม่มีประโยชน์ไม่พูดรเรื่องจริงเรื่องแท้ถ้าไม่มีประโยชน์ก็จะไม่พูดอย่างเมือนกันเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เลยเออบอกไวใ้ให้ทราบว่าที่พระเจ้าตัดไว้ในเรื่องไพยพิบัติก็มีคร่าวๆประมาณนี้สาธุครับขอบพระคุณครับในหลักทางวิทยาศาสตร์นี่นะครับสิ่งที่พระอาจารย์ได้ยกมาให้ฟังจากพุทธวจนะเนี่ย มีหลายสิ่งหลายอย่างผมูเชื่อว่าอาจารย์คงรู้สึกเหมือนกันว่าสอดคล้องกันนะครับอยากให้อาจารย์ได้ลองทบทวนให้พวกเราฟังหน่อยว่าจากข้อมูลต่างๆที่อาจารย์ได้ศึกษาผ่านหลักวิทยศาศาสตร์อะไรจะเกิดกับเราบ้างโดยเฉพาะกับประเทศไทยของเราครับกรานะมมสการพระคุณเจ้าท่านผู้มีเกียรติทีเคารพทุกท่าน,าน,านครับเอาเรื่องสุดท้ายก่อน้วค่อยๆข,ข,ขยับมานะครับ,รบนะฮะก็คือโลกเริ่มละลาย อันนี้จะเกิดขึ้นทางวิทยาศาสตร์นะครับอีก4,500ล้านปีครับนะฮะเพราะว่าในตอนนั้นดวงอาทิตย์จะขยายใหญ่มากเลยครับเพราะฉะนั้นจะถือว่ามีดวงอาทิตย์เจดดวงสบายมากเลยนะครับเพราะว่ามันจะขยายใหญ่กว่าตอนนี้60เท่านะฮะเหตุผลก็เพราะว่าตอนนี้ตรงผิวของดวงอาทิตย์เนี่ยมันมีพวกแกส๊สไฮโดรเจนรวมตัวกัน กลายเป็นฮีเลียมทำให้เกิดความร้อนก็คือระเบิดไฮโดรเจนนั่นเองนะครับนะฮะเพราะฉะนั้นมันเกิดความร้อนเกิดรังสีเกิดอะไรต่ออะไรออกมาสู่โลกของเราเยอะนะครับแต่พอฮีเลียมมันสะสมอยู่มันจะถึงขั้นหนึ่งครับที่กลายเป็นระเบิดฮีเลียมครับซึ่งเราทำนายได้เพราะว่าเรารู้ว่าอัตราของการรวมตัวของไฮโดรเจนมันเป็นอย่างไรพอไฮโดรเจน ถึงเวลาเนี่ยนะครับมันจะเกิดที่เขาเรียกว่า critical mass พอดีปุ๊บม,มันระเบิดตูมเลยครับ,รบมันจะเกิดปัญหามากมายในโลกของเราครับผมก็ยืนยันครับว่าเหลือสักเ8ปีเนี่ยพวกเราต้องเริ่มย้ายออกจากกรุงเทพแล้วล่ะครับส่วนที่บอกว่าดวงอาทิตย์จะมีดวงที่2ดวงที่3ดวงที่4เนี่ยนะครับ ผมคิดว่าอันนี้คงจะหมายถึงความร้อนสองเท่าสามเท่าสี่เท่าไปเรื่อยๆนะครับดวงอาทิตย์ของเรามันจะร้อนขึ้นร้อนขึ้นแต่ในขณะเดียวกันโลกของเรามันเก็บความร้อนเหล่านี้ไว้มันก็เลยทําให้เหมือนกับว่ามีดวงอาทิตย์เพิ่มขึ้นอันนี้คือความรู้สึกของผมนะครับว่ามันจะเป็นอย่างนั้นเมื่อระดับน้ําทะเลสูงขึ้นเนี่ยนะครับนะฮะทำให้ทำให้น้ําหนักในโลกของเราเนี่ยมันไม่สมดุลแล้ว โลกของเราหมุนเวียนอยู่ในอวกาศน้ำหนักไปเพิ่มที่มหาสมุทรแปซิฟิกมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นในขณะที่บนภูเขาหิมาลายัยน้ำหนักน้อยลงเพราะน้ำแข็งมันละลายหายไปนะครับเพราะฉะนั้นโลกของเราเนี่ยมันจะต้องปรับตัวของมันครับวิธีการปรับตัวก็หนึ่งเปลี่ยนขั้วนะฮะถ้าเิดเปลี่ยนขั้วเนี่ยมันก็จะ ทำให้พวกเราตายกันเยอะมากเลยนะครับเกิดปัญหามากมายอีกวิธีการอันหนึ่งก็คือเปลือกโลกต้องเริ่มเคลื่อนไหวตอนนี้ที่กําลังเกิดขึ้นก็คือเปลือกโลกของอของยู r a เ i ี n Pla ลทยุโรปกับเอเชียยกเว้นอินเดียนะครับเคลื่อนไหวไปทางทิศตวันออกแล้วก็ในขณะที่เปลือกโลกของมหาสมุทรแปซิฟิกเคลื่อนไหวไปทางทิศตวันตกตอนนี้เริ่มชนกันชนกันเกยกันแล้วนะครับเกยกันและสักวันหนึ่งมันจะ กึกแล้วก็ตรงรอยต่อของเปลือกโลกพวกนั้นนะครับประเทศที่อยู่ตรงนั้นจมลงไปใต้ทะเลเลยครับญี่ปุ่นหายไปทั้งเกาะครับ250ล้านคนที่อยู่ที่นั่นตายหมดนะฮะไต้หวันจมลงไปครับฟิลิปปินส์จมลงไปครับ,ปปรบอันนี้มันจะเกิดขึ้นแน่นอนเพราะเปลือกโลกมันชนกันอันนี้ทางด้านวิทยาศาสตร์ในขณะที่อีกข้างหนึ่งของมหาสมุทรแปซิฟิกเปลือกโลกแยกตัวครับ มันเริ่มแยกตัวเพราะว่าเปลือกโลกของแปซิฟิกมันเคลื่อนไหวมาทางเรานะครับนะฮะเพราะฉะนั้นทางนู้นมันแยกตัวออกไปจากทางเปลือกโลกของอเมริกาเหนือนะครับเพราะฉะนั้นแคลิฟอร์เนียทั้งรัฐก็จะกุกจมหายไปเช่นเดียวกันเนี่ยนะครับเกิดมาเกิดเรื่องมหาสารทั่วโลกเลยจากการที่เกิดภาะวะโลกร้อนอันนี้นะครับนักวิทยาศาสตร์ยังไม่รู้ครับว่ามันจะเกิดขึ้นเมื่อไร่รู้แต่ว่ามันเริ่มพร้อมแล้ว ที่จะเกิดขึ้นอันนี้ก็เกี่ยวข้องกับที่พระคุณเจ้าได้พูดไว้ตั้งแต่แรกว่าถ้าเผื่อไม่มีธรรมะนะฮะทุกสิ่งทุกอย่างมันก็จะแย่ลงแย่ลงเราต้องมีธรรมะมากขึ้นเท่านั้นเอง่ะง่ายนิดเดียวอยากจะแก้ปัญหาในโลกเนี้ยมีธรรมะกันทุกคนสบายมากครับเรื่องทั้งหลายจะหายไปหมดมันไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับนะฮะยิ่งประเทศไทยเรารักษาธรรมะของเราไว้ให้ดีอย่ามาฆ่ากันเลยครับอย่ามารบกันเลยทะเลาะกันไปทําไมนะฮะเสียเวลา ะะถ้าเกิดเราเพิ่มธรรมะในโลกของเราแล้วทุกสิ่งทุกอย่างก็จะคลี่คลาย